รักฟ้า ไป
ไป
ไปรักกันกับพ่อดีกว่าโอ้โห
ไปโอ้ ไป
ไป รักพ่อดีจัง รักพ่อจังเลย
ไป ไป
ไม่รัก
ไป ไป
ไม่รักเราอย่าเลย
ไป อย่าหยิกนะไปไป ไปไป
ไม่รักฟ้า
ไปไปไปอย่าหยิกไม่ให้หยิก
มารักกันมารักกัน มารักกันทำไง รักกัน
อ๋อ
ไม่รัก
เป็นครอบครัวที่น่ารักนะฮะแต่ดูใบหน้าของเอ่อหัวหน้าครอบครัวนะฮะดูไม่สดใสเลยเป็นอะไรครับผม
อย่าไปไปเข้าเรื่องเราเล่นตามสคริปต์อย่างเดียวเราอย่าเล่นนอกบท
คุณผู้ชมครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่ารายการเราเป็นรายการที่ น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนโดยเฉพาะเรื่องราวของข่าวสารก็ดีแต่ต้องบอกว่าวันนี้เราจะเป็นรายการ
ครับผม เมื่อกี้หน้าจอเปิดอะไรอยู่วะเดี๋ยวขอโชว์ได้ไหม
อะไร
เปิดอะไรอยู่
อ่ะเปิดให้ได้ดิเปิดได้ดิ
อ่าไม่เป็นไร
<laughs> รู้รหัสไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเมื่อกี้คุณเนนะฮะเขามาถึงเขาพยายามหาหาเจอไหม
เทนนิสนะครับ ไม่เจอ
ทางออกหาเจอไหม <laughs>
ไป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 
อ่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะฮะในรายการเนวดาวออนทีวีครับก็ทักทายกันเหมือนเดิมครับที่ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองสองศูนย์นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ Facebook
อ่าวันนี้บอกถูกนี่ วันนี้บอกถูกนี่
ก็ถูกทำไมต้องย้ำด้วยสองสัปดาห์ก่อนพูดผิดไปมันเบลอไงเนี่ยออกป่ะ
พูดตั้งแต่ เอส เอ็น เอส ผิดยันมาชื่อพิธีกรผิด ต่อไปจะบอกชื่อรายการผิดนะครับ
จะบ้าเหรอ Facebook นะฮะทักทายกันได้ครับก็เข้ามาที่ facebook dot com slash เนวัดดาวออนทีวีนะฮะหนึ่งชั่วโมงเต็มครับก็จะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเมื่อกี้เราเริ่มต้นกับเรื่องของคลิปครอบครัวสุขสันต์วันของเรา
ครับ ครับ ครับ
เป็นบรรยากาศที่เกิดบ่อยไหมที่ชอบแกล้งลูกเนี่ย
โอ้แกล้งทั้งคืนอ่ะแกล้งทุกคืนเออแกล้งทุกคืนเรื่อง
เหรอ เหรอแกล้งลูกกับแกล้งเมียแกล้งอะไรมากกว่ากัน
แกล้งลูกสิ
แกล้งลูกเหรอ
ลูกมันยังสู้ไม่ได้โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เมียขี้เกียจแกล้งใช่ไหม เมียหมดอารมณ์แล้วขี้เกียจแกล้ง
ไม่ได้แกล้งไม่ได้
อ๋อเหรอ นะอันนี้คือหยอกว่าไม่รักไม่รักอย่างนี้เหรอ
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้สายจะเป็นอย่างนี้ฟ้าแต่สมมุติว่า
อืม
แกล้งแกล้งทำเป็นไม่สนใจแกล้งแบบว่าแกล้งมันนอนกอดกันสองคนมันจะแบบว่ามา
เออเออ
ไม่รัก
ดึง
ไป
อย่าให้สนใจ
อิจฉา
ไป
จะแบบว่า
ไม่รักเราอย่า
อ๋อ
จะมากอดด้วยจะ
เลย
นี่
อีกนะ
บางบางครอบครัวนะถ้าเล่นอย่างเงี้ยเคยเห็นเหมือนกัน
ไป
ไม่รักฟ้า
ไป
บีเลยนะเออร้องไห้เลยก็มีแต่นี่แบบเหมือนแบบเหมือนรู้ว่าพ่อแม่เล่นด้วยอ่ะ
ไป ไปอย่าหยิกไม่ให้หยิก
มือหนักมาก
มารักกัน
ฮะ
มารักกันทำไง
มือหนักครับ
เหรอนี่รู้รักกันรักกัน
ไม่รักฟ้า
แล้วเสียงแบบแจ๊บแจ๊บแจ๊บแจ๋วเลยนะ
เออ อ่านี่หัวหายเป็นเป็นเชื้อโรคยัง
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วนะ มีช่วงหนึ่งที่หัวเป็นชันตูนิดนึงหายแล้วเรียบร้อยนะฮะอันนี้คือคลิปแรกนะฮะยังมีหลายๆคลิปนะฮะวันนี้ต้องบอกว่ารายการเราตลอดหนึ่งชั่วโมงมีหมดเจ็ดร้อยสิบสี่คลิป
ครับผม
เยอะไปไหม
เยอะไหม
เยอะไปนะ
สามสามคลิปป่ะ
คลิปลูกผ่านไปมาถึงคลิปต่อไปเป็นคลิปของพ่อบ้าง
ครับ
คลิปพ่อเป็นไงขอดูหน่อยคลิปพ่ออะ อ๋อคลิปแม่ระบายถึงพ่อเสียอ่าขอดูหน่อยขอดูหน่อย นิ่งจ้ะอ้าวไม่ไม่มีเคลื่อนไหวเหรอ อ่ะสามสองไป
ไป ใจ ปวดร้าว
กำลัง
แทบแตกสลาย
กำลังเปิดเพลงพิเศษฟังอยู่ก็เลยป่ะ
ก็รู้ยังรักเธอ
แล้วก็ใส่หูฟังด้วย
แล้วก็ลองหูฟังใหม่
แต่ไม่รู้จะห้ามยังไง ต้องปล่อยไปเพราะใจ
แล้วดูพุงเนี่ย
สุดจะรั้ง
จะอ้วก
เสียหุ่น
ก็เธอเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนความเป็นฉันแล้วทุกสิ่ง มันไม่จริงที่เธอต้องจากไป
เน่
หัวใจเจ็บแค่ไหนไม่มีใครรู้
เน่
เก็บไว้อยู่ลึกข้างใน
ยังไม่รู้
อีกนานไหม อีกเมื่อไรถึงจะลืมเธอ จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่
ถามจริง
อยากบอกให้รู้
มีอะไรพ่อฝันไหมเนี่ย
ทำไม
ฉัน
มั่นใจเสียงตัวเองมากเลยเหรอ
ตายจะขาด
ทำไมคนร้องเพลงต้องเสียงดีเหรอเฮ้ยพี่ใครระบุไว้ใครกำหนดไว้วะ
ไม่ใช่ คือการการที่เรา
ทำไมเป็นพิธีกรหน้าตาไม่เห็นต้องดีเลย
ไม่ใช่บางครั้งเนี่ย
แก่ก็แก่หมดวัยแล้วจริงๆหน้าเด็กวัยรุ่นที่เหรอทำแบบนั้น
จะขาดใจ
ไม่ใช่คือจะบอกว่าถ้าร้องเพลงอ่ะมันไม่ไม่มีเวรชาวบ้านหรือว่าสร้างความเดือดร้อนร้องไปเลยแต่นี่ร้องอื่นฟังมันน่ารำคาญ
ไม่ได้
แล้วเมียฟังยังทนไม่ได้เลย
เวลาร้องชอบร้องชอบเปิดเพลง
เนี่ยเมียจะอ้วก
เธอเข้ามาเปลี่ยน
ชอบร้องตอนแบบว่า เที่ยงคืนกว่า
เออเพื่อ
ตีหนึ่งแล้วบ้านข้างๆ
เออ
มันไม่
คือถ้าเสียงโอเคเสียงไม่โอเคไม่ว่าไปร้องคนในห้องน้ำให้คนอื่นได้ยิน
เน่
ร้องในตุ่มร้องในกระถางเนี่ยนะไหม
ไม่มี
บาง
นี่มัน
บางวันออกมาจากบ้านตื่นเช้ามาออกมากินข้าวหน้าบ้านร้านยายนอมร้านยายนอม
เออ เออ
มันมีบ้านข้างๆบ้านข้างเดินออกมาแบบว่าโทรคุยโทรศัพท์เออเนี่ยมันกำลังไปทำงานแล้วง่วงจะตายคนคนข้างในของถามอ้าวทำไมไม่หลับไม่นอนอ่ะนอนไม่ได้เสียงอะไรไม่รู้แม่งทั้งคืน
บ่นไหม <laughs> นั่นไงบอกแล้วว่าถ้าเราร้องเพลงแล้วมีความสุขร้องไปแต่ต้องไม่เดือดร้อนชาวบ้านเขา
เขาก็ไม่ได้บอกเลยว่าเสียงผม
เอางี้ พอฟังปุ๊บรู้สึกตัวเองเสียงดีไหม
ไม่
เออ ร้องอย่าร้อง
นั่นความสุขอะทำไม
แน่นอนว่าร้องได้แต่อย่ามีเสียง
ทำไมเรื่องของผม พี่ยุ่งอะไรกับผมอ่ะ
โอเค
พี่จะไปนั่งฟังวะล่ะ
ไม่ใช่สงสารรอบข้าง
ก็ทำไมเสียงไม่ดีก็ร้องเพลงได้ก็อย่างที่บอกอ่ะ
คนอื่นสวยไงไม่นอนไง
โอ้ได้
พี่เสียงระดับ The Voice ยังไม่คุยเลย
ทำไมก็ไม่ไม่อยาก ไม่อยากได้ยินก็ไม่ต้องฟังเดี๋ย
ฮะ
อดหูไปเดี๋ยวไม่ต้องอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
กลัวจะมีไอ้ก้อนหินเคลี้ยงมาหลังคา
เหมือนกับตอนนี้ตอนนี้ไปทำได้ได้งานทำอีกงานหนึ่งไป
จริงเหรอ
อ๋อไปจัดไปทำงานกับค่ายของเออโชว์ไทม์
โชว์ไทม์ใครวะโชว์ไทม์
โชว์ไทม์จะเป็นเกี่ยวกับเออเหมือนจัดรายการใน ในโลกในอินเทอร์เน็ตแบบเป็นโปรแกรมเขาไม่ไม่ไม่ใช่
ในใน ในยู ทูบเหรอ
YouTube เป็นโปรแกรมเขาเป็นโปรแกรม
อ่า
Showtime อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เขาให้ไปไปจัดรายการไป
Showtime
stream เกมไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็เคยไปจัดรายการก่อนหน้านี้เคยไปจัดรายการที่หนึ่งเด็กก็เด็กก็ชอบติแบบพี่
อ่า แก่ว่ะอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เบาไม่เอ้ยไม่เบาแบบบางทีเปิดเพลงดังไหมพี่เพลงโคตรดังเลยบอกอ้าวแล้วทำไมไม่ปิดลำโพงอ่ะ
อ่า เออแล้วเขาจะฟังรู้เรื่องไหม
เออ โง่เด็กพวกนี้มันโง่มันบอกเอามันโง่จริงๆอะ
เอาด่าเขาอีก เขาติดตามแกนะ
ก็ผมก็ด่ามันในนั้นเลย
อ๋อ
มึงโง่ปะเนี่ยเพลงดังมึงไม่เบาลำโพงอ่ะ
อ๋อ
มึงจะให้กูเบาทำไมทำไม
อันนี้อย่าไปติดตามนะ
ใช่ไหม
อย่าไปติดตามโอ้ย
ตอนนี้ก็ไปทำงานก็มีก็มีก็ดีขึ้นก็มีรายได้เพิ่มมาอีกเดือนเดือนเอ้
โอ ยตอนนี้จะบอกอะไรได้
อ ก็เพิ่มมาอีกเดือนละสอง
เยอะ โห
แม่งเยอะกว่าจัดรายการ
เยอะนะ เยอะอ่ะทำอะไรอ่ะ
<laughs> ก็เป็นเนี่ยอย่างเงี้ย
ทุกวันป่ะ
เอ่ออาทิตย์ละสามวัน
โอ้โหคุ้มนะเนี่ย
เหมือนไปนั่งเล่นเกมโชว์อ่ะ
เหรอกี่กี่ชั่วโมงกี่กี่ชั่วโมง
คือไปนั่งเล่นเล่นเกมอ่ะวันละสองชั่วโมงอาทิตย์ละสามวัน
โอ้
ก็ไปนั่งเล่นเกมแล้วก็ stream ชวนเด็กมานั่งเล่น
เหมือนหนักเนี่ยเหมือนเด็กนั่งดิ้งอย่างนั้นนะ <laughs> เด็กนั่งเล่นเกม
นั่งเล่นเกมเป็นเพื่อนเด็กสามชั่วโมง
เฮ้ยเก๋ๆว่ะ
สบายเลย
ขาดคนไหมขาดคนไหม
คือทีนี้เราก็อ้าง
ขาดคนไหมขาดคนไหม
<laughs> ขาดแต่พี่คงไม่ผ่าน
ไม่ได้ด้วย
ทีนี้เราก็มีข้ออ้างคิ้วคิ้วเวลาเปิดคำว่านี่ทำงานนี่ไม่ได้เล่นบางทีมันบอกว่าเล่นเกมไม่ดูลูกนี่ทำงานเว้ยเฮ้ยนี่คืองาน
นี่เร็วอย่างนี้วะ แหมพูด
อ๋อ
พูดอะไรช่วงนี้ก็ดูดีหมดเนาะ
ครับ
อารมณ์เสียนะก็โปะให้ทันแล้วกันนะฮะอ่ะมาที่อีกหนึ่งคลิปครับเป็นเรื่องของรถซื้อแกงบิดได้
อะไรคือโปะให้ทันเดี๋ยว
ฮะ
อะไรคือโปะให้ทันวะ
ฮะ
อะไรคือโปะให้ทันวะเดี๋ยวข้องใจ
นี่สินไง
อะไร
นี่สินไง
ได้
นี่คลิปต่อไปเมื่อกี้แม่โชว์พ่อความห่วยของการร้องไปแล้วตอนนี้เป็นคลิปที่พ่อเหมือนเป็นการแบบ
อ่า
ตัดทอตัดพ่อ
ครับ
ยังไงสิ รถซื้อแกงบิดได้แค่สี่สิบ คือรถที่ว่าคือรถเขาเรียกอะไรรถอะไรรถรถป๊อป
รถป๊อป ครับ
และรถที่ใครซื้อให้เมียซื้อให้
สีชมพูเมียซื้อแล้วมันช้ามากเลยต้องซื้ออีกคันนึงมาสีฟ้า
สีฟ้าเท่าไหร่
ซื้อมาหมื่นกว่าบาท
สีฟ้าบิดได้เท่าไหร่
ก็ ก็เราก็ตุกติกเราตุกติกแฟนอยากให้ขี่รถช้าๆรถอะไร
สีชมพูเท่าไหร่
สีชมพูขี่ได้ไม่ไม่สี่สิบสามสิบ
สี่สิบสีฟ้าสีฟ้า
ก็ร้อยฝ่า
ร้อยกว่าสี่สิบก็ร้อยกว่าร้อยห้าสิบแล้วรวมๆกัน
ไม่ใช่คือบอกฮิวว่าตอนแรกจะซื้ออยากได้
ฮะ
เค อาร์ ใช่ป่ะมันก็ไม่ให้ซื้อไม่ให้ซื้อสักทีอะไรเงี้ยมันกลัวไปแบบเอาไปแว้นเนี่ยอย่างเงี้ยกลับไปสายเก่าอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกอ้าวงั้นเดี๋ยวซื้อรถป๊อปมันก็ได้รถป๊อปไม่มีปัญหาเลยมันจะขี่ยังไงก็เรื่องมึงรถป๊อปไปยังไงมันขี่ช้าแล้วหารู้ไหมเราตุกติกได้
เออ อ๋อ อ๋อ เออ อ่า
ยกเครื่องใหม่ทั้งเซ็ตเลยรถป๊อป
<laughs> เลวจริงๆนะ
ดู
ก็สรุปว่า
แล้วดูไม้ดูไม้มีมีค่าเนี่ยไม้มันมีอยู่แค่สี่สิบด้วย
เออเออ
ไม้มันมีอยู่แค่สี่สิบตรงหัวเนี่ย
เออ
เนี่ย
เฮ้ย
พอบีจริง
เกินสี่สิบเหรอ
จมมันอะแดง
<laughs> นี่เมียก็เป็นห่วงนะแต่นี่ไม่เคยคิดถึงความห่วงใยของเมียเลยนะฮะก็สรุปว่ามีการแฮชแท็กด้วยว่าเมียไม่รัก
<laughs>
โอ้ไม่รักเขาจะซื้ออีกคันให้เหรอสีชมพูสดใสประมาณนั้นนะฮะอ่านั่นคืออัปเดตเรื่องราวของชีวิตของเนนะฮะทั้งพ่อแม่ลูกนะครับ
ครับ เทปหน้าก็มีอัปเดตชีวิตพี่เสิร์ชบ้างอย่าง
จะอัปเดตอะไร
อะไรก็ได้
จะอัปเดตอะไร
มีอะไรให้อัปเดตบ้าง
ไม่มีอัปเดตผมว่าใสๆชีวิตเคลียร์อยู่แล้วจริงๆชีวิตเคลียร์มาก
เออว่า เออเคลียร์ตอนแรกมีสามหมื่นกว่าเหลือสองพัน
จริงๆนะ เป็นคนที่พูดอะไรให้ไม่ได้ให้ฟังไม่ได้เลยจริงไม่เคยรักษาอะไรเลยสักอย่าง
เหมือนพี่อ่ะพี่ก็พูดอะไรให้ฟังไม่ได้หรอกเล่นทุกเทปเหมือนกัน
อ่ะเบรกดีกว่าเบรกหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่สะเทือนขวัญ
สรุปอืม
นะรันทดนะโดยเฉพาะยุคนี้สังคมค่อนข้างจะ ปุบปับแบบฆ่าตัวตายเยอะนะฮะอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับแป๊บเดียว
อืมใช่ใช่